อุ้ยร้านนี้ร้านอะไรนะ ร้านเช่าของเล่นเด็กแบรนด์ดัง อุ้ยน่าเช่าให้แผ่นดินเล่นจังเลยอ่ะมีอะไรบ้างอุ้ยมีรถไอติมด้วยเอาอันนี้ดีกว่า ว้าว มีอะไรอีกเฮ้ยอันนี้ด้วยดีกว่าที่ทำน้ำแข็งแล้วก็น้ำใช่ไหมนะใช่เลย เช่าของเล่นแบรนด์ดัง Baby Toy Rentals Thailand โอเค add เลยดีกว่า โอ้โห มีรายละเอียดเต็มเลย รถไอติมมาถึงแล้ว มีไอศครีมอะไรบ้างครับเนี่ย
มีเอาอันไหนจ๊ะ
เอาเป็นไอติมรสคุกกี้ได้ไหมจ๊ะ
อันไหนจ๊ะ
อืมขอเปิดดูหน่อยนะหูเอาวันนี้จ้า ได้ ทำให้หน่อยนะจ๊ะ เอาสอดไส้ช็อกโกแลตเลยนะจ๊ะ โอ้โห ทำอย่างนี้เหรอ โอ้โห
เอาน้ำได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า เอาใส่น้ำแข็งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ อ๋อ ปิดก่อนปิดก่อน โอเค ขอน้ำใส่น้ำแข็งนะจ๊ะ
เอาอันเอาอันนี้เหรอ
ได้จ้า
แล้ว
อุ้ย
เอาน้ำนี้เลย
เอา น้ำหก อ๋อ เอาน้ำองุ่นนะจ๊ะ โอเค วู้ขอบคุณครับ น้ำองุ่นมาแล้วใส่น้ำแข็งด้วย อุ้ย แล้ววันนี้มีฮอทดอกขายไหมจ๊ะ อืม มีไหมนะ
นี่ไง
มีนะจ๊ะ ขอฮอทดอกอันนึงจ้า
ดูตรงนี้จ้ะ
อ๋อ ดูตรงนี้เหรอจ๊ะ
ดอก
อ๋อ ฮอทดอก โอเค งั้นฮอทดอกหนึ่งอันนะจ๊ะ โอ้ มีฮอทดอกด้วยเหรอจ๊ะ โอ้ ขอเปิดหน่อยนะจ๊ะ ว่าดูมีอะไรมั่ง อ๋อ ว้าว ใส่ซอสให้ด้วยนะจ๊ะ อุ้ย ขอใส่ผักด้วยได้ไหมจ๊ะ เห็นมีผักตรงนี้จ้า
ได้
อุ้ย ขอเพิ่มผักเองเลยแล้วกันนะ นี่ฮอทดอกใส่ผัก โอ้ย มียาคูด้วยเหรอจ๊ะ นี่ยาคูก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้ใช่ไหมพ่อคะเมียบ โอ้โห มี pretzel ด้วยเหรอจ๊ะ ขอบคุณครับ นี่มี pretzel โอ้โห ชึ่ง อ๋อ เงินทอน ขอบคุณครับพ่อค้าขออีกอันนึง ขอน้ำองุ่นอีกที่หนึ่งจ้า ขอบคุณครับน้องแก้มช่วยปิด โอเค
ปิดร้านกันนะคะ บ๊ายบาย